วันนี้วันที่ตั้งแรกกันว่า เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวงานเคาท์ดาวน์กัน
นะครับตอนนี้ อยู่ใน รถ บี ที เอส แล้ว และบรรยากาศเจ้าพระยาตัวเร่งๆตอนนี้ให้ไปรอบๆเลย เริ่มเริ่มตื่นเต้นเล็กน้อยเลย
แต่มาถึง ASIATIQUE RIVERFRONT แล้วนั่นแหละจันใจตรงนี้ ชิงช้าสวรรค์
เออส่งไม้เลยโจ๊กโจ๊กอย่างแรง